สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ เจ้าเฟืองสตาร์ทนะครับเนี่ย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เฟืองสตาร์ทของ Honda ครับจะเป็น คลิกคาบูนะครับคลิก110คาบูคลิก110 i แล้วก็พวก icon scoopy i นะครับ scoopy i ที่ใช้ไดสตาร์ทนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นที่สตาร์ทเงียบจะไม่มีตัวนี้แล้วนะ ก็วันนี้ก็จะพามาดูนะครับว่า มันเสียอาการเสียเป็นยังไงของดีกับของไม่ดีเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แรกๆเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเฟืองจะเป็นชามหน้าของเรานะครับ ชามหน้าของเราถ้าอยู่ติดกับเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์อยู่ตรงนี้นี่คือเป็นของเสียที่ผมมาสาธิตนะชามก็จะอยู่แบบนี้เห็นไหม นี่จะเป็นด้านข้าง ข้างนอกนะครับ ก็อยู่แบบนี้หมุนไปข้างหน้าชามจะหมุนไปข้างหน้าใช่ไหม ก็ผมจะสาธิตให้ดูนะ ว่ามันเสีย เริ่มต้นนะมันทำงานยังไงกัน เฟืองสตาร์ทตัวนี้ หลักการทำงานของมันก็คือ ดูตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะเสียบเข้าไปในแข้งเครื่องนะครับเนี่ยมันจะเสียบเข้าไปในแข้งเครื่องแล้วก็ จะมีมอเตอร์นะครับเฟืองมอเตอร์เล็กๆอ่ะปั่นกับตัวนี้ เมื่อปั่นกับตัวนี้ เฟืองตัวนี้ก็จะหมุน เฟืองสตาร์ทตัวนี้ก็จะหมุนหมุนแล้วไปทำอะไรต่อมาดูตรงนี้ หมุนแล้ว มันก็จะยื่นออกมานะครับ เห็นไหม เฟืองสองตัวนี้มันก็จะขบกันได้เห็นไหมเนี่ย มันจะทำงานเสร็จแล้ว เวลาเรากดไดสตาร์ทใช่ไหม มันจะยื่นออกมาฟุบเนี่ย มาเกาะตัวนี้เลย แล้วมันยื่นยังไงอ่ะเพื่อนๆมาดูตรงนี้มันจะยื่นอย่างนี้ฟุบเห็นไหมมันจะยื่นออกมาเกาะกับ เฟืองตัวนี้มันจะยื่นมาเกาะนี้มันก็จะทำงานทำให้รถสตาร์ทติดได้ หลังจากที่มันติดแล้วเราไม่ได้กดสตาร์ทใช่ไหม มันก็จะหดกลับมาที่เดิมฟุบโดยใช้หลักการสปริงครับเนี่ยสปริง เห็นไหมมันจะมีสปริงอยู่ข้างใน เวลามันทำงานมันก็จะเหวี่ยงนะครับเหวี่ยง เกิดแรงเหวี่ยงนะครับยืดออกมาได้เห็นไหม พอเราหยุดกด ปุ่มสตาร์ทรถอะแรงเหวี่ยงมันก็จะไม่มีมันก็จะใช้สปริงดันกลับมาฟุบแบบนี้ ประมาณนี้ เวลากดสตาร์ทฟุบ แรงเหวี่ยงมันจะทำให้เฟืองนี่ยืดออกมาเวลาเราหยุดกดปุ่มสตาร์ทมันก็จะแรงสปริงก็จะดันกลับเข้าที่เดิมแบบนี้ตอนนี้คือใกล้เสียแล้วคือเนี่ยเสียแล้วแหละตีว่าเสียไปเลย เห็นไหมมันมีแตกแล้วสปริงก็ละแล้วเห็นไหมปกติแล้วถ้าผมยืดออกมาแบบนี้สปริงต้องเด้งขึ้นเร็วๆนะนี่มันช้าไปแล้ว ในอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้คือสปริงหายไปเลยเนี่ยไม่มีสปริงเห็นไหม เนี่ยถ้าใส่ไปในรถเราใช้ไม่ได้ตอนนี้เสียไปแล้วเห็นไหมมันยืดออกมาได้นะแต่มันหดขึ้นไม่ได้เพราะว่าสปริงมันหายมันเสียครับเนี่ย หลักการทำงานของมันก็คือ ตรงนี้ มันก็จะยืดออกมาเกาะเฟืองตัวนี้ ยืดออกมาเนี่ย เวลากดสตาร์ทใช่ไหมมันจะยืดฟึบเห็นไหม จะอยู่ประมาณนี้มันจะอยู่ใกล้ๆกันเวลาทำงานฟึบมันก็จะค่อยๆมันไม่ค่อยหรอกครับมันจะทีเดียวเลยมันจะหมุนมาประมาณนี้เวลากดสตาร์ทนะ กดสตาร์ทฟุบมันก็จะยืดออกมาฟุบ เห็นไหมผมก็ไม่ค่อยถนัด พอเข้าใจนะครับเนี่ยเวลากดสตาร์ทฟุบมันก็จะหมุนออกมาเกี่ยวตัวนี้ เนี่ยหมุนได้ เวลาทำงานนะครับก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวซูมกล้องกัน เห็นหรือเปล่า นะครับมันก็จะยื่นออกมาเกาะเฟืองข้างล่างเนี่ย เวลาสตาร์ทนะครับมันจะยื่นออกมาฟุบ มันจะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้อยู่แข้งเครื่องนะ พอเวลามันทำงานมันก็จะยืดออกมาฟุบนิดนึง มันจะเกาะกันได้ เกาะกันได้แล้วก็จะหมุนไปทางนี้นะครับ มันจะหมุนไปทางหลัง สมมติว่าเราเปิดห้องสายพานอ่ะเราจะเจออย่างนี้เลย มันก็จะหมุน ตัวข้างบนเนี่ยเฟืองสตาร์ทก็จะหมุนไปข้างหลังฟุบ แล้วก็เฟืองแชมของเราครับจะหมุนไปข้างหน้าเห็นไหมรถก็จะติด เห็นไหมเนี่ยรถก็จะติดไปข้างหน้า ในกรณีที่เพื่อนๆประกอบไดสตาร์ทมาแก้ไขเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนอะไรเงี้ยใส่ผิดใส่แม่เหล็กกลับด้านอย่างเงี้ย เวลาเพื่อนๆสตาร์ทเนี้ย มอเตอร์มันจะหมุนถอยหลังนะเนี่ยมันก็จะกลายเป็น เฟืองตัวนี้จะหมุน เดินหน้าไปเลยแล้วก็แชมของเราจะหมุนถอยหลังแบบนี้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับแบบนี้รถหมุนถอยหลังสตาร์ทไม่ติดรถสตาร์ทไม่ติดก็ต้องเวลา บริการชุดไดสตาร์ทก็ต้อง mark ไว้ด้วยนะถอดออกมายังไงก็ mark ด้วยตั้งกล้องถ่ายตำแหน่งเดิมไว้ด้วยอย่าใส่ผิดก็แล้วกันเดี๋ยวไดสตาร์ทจะหมุนกลับหลังเบื้องต้นก็หลักการทำงานก็จะมีประมาณนี้เห็นไหม เนี่ยอันนี้ของจะเสียแล้วแหละใกล้จะเสียแล้วแหละ แต่อันนี้ของเสียแล้ว ของเสียไปแล้วมันหมุนไปได้นะครับหมุนเข้าหมุนออกได้แต่หมุนออกได้สปริงมันหายมันไม่เด้งเข้านะครับถ้าซื้อมาก็จะมีสปริงอะไรสภาพมันก็จะดีกว่านี้เวลาเราหมุนเล่นอย่างเงี้ยจับมาหมุนเล่นเลยฟุบเวลามันเด้งคืนมันจะเด้งเร็วกว่านี้นะครับเนี่ยอันนี้มันไม่ค่อยดีแล้วสปริงมันล้าไปแล้ว ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยเฟืองสตาร์ทเช็คเสียดียังไงนะครับ เช็คเสียดียังไงตัวนี้คือเสียหมดแล้วเป็นของเก่าครับเนี่ยเป็นของที่ผมเก็บไว้ รอทิ้งแหละรอช่างกิโลแหละ ประมาณนี้นะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ